อู้ อืม แบบสดเบิ่งจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin วันนี้นุชก็จะพาทุกคนมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่แซ่บๆจ้ะทุกคนแล้วก็ นุชก็จะมีผักไทยมาด้วยจ้ะวันนี้เพกาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ มีตัวนี้มาใหม่เขาเรียกอะไรนะ ดอกกระเจียวใช่ไหมจ้ะดอกกระเจียวเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง กินสดๆไม่รู้นุชไม่รู้ว่าเขากินสดได้ไหมเนาะจ้ะเนาะนุชก็บ่ได้ search เบิ่ง แล้วลองเอามากินแบบนี้เบิ่งนุชซิมเบิ่งแล้วแต่ว่ามันก็ออกฝาดๆนิดๆเนาะจ้ะเนาะผักนุชก็บะเขือเปราะซ้ำนี่ล่ะจ้ะบ่หลายจ้ะบ่เน้นผักจะเน้นแต่กับจ้ะทุกคนไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆนำกันอย่าเว้าหลาย <laughs> ชอบพูดตัวเองบอกตัวเองว่าอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวมันสิอืดก่อนเนาะค่ะขนมจีนถ้าเว้าหลายก็ได้ อืมไปจ้ะทุกคนแซ่บๆนำกันอืม อืม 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 ครั้งแรกของการกินดอกกระเจียวสดจ้ะ ทุกคน ตอนเด็กๆน่ะเคยกินอยู่นะที่ลวกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่มัก ตอนโตมากก็กินแบบสดเบิ่งจ้ะ อืม บอกว่าถูก แซ่บอยู่จ้ะ เพเพกาเอามาลองกินกับขนมจีนจ้ะ อู้ รอบนี้น่าจะอ่อนกว่าเนาะจ้ะเนาะ พันเลย เอาเลยบอกคำใหญ่ๆเลยจ้ะ มันบ่เหมือนตอนที่กินตอนแรก อืม อืม รอบนี้ รู้สึกว่ามันสิขมขมขมกว่ารอบก่อนรอบก่อนมันคือบ่ขมเลยขมปลายลิ้นเนาะจ้ะเนาะแต่อันนี้ แต่อันนี้มันสิรู้สึกว่านิดนึงขึ้นมานิดนึงเนาะจ้ะเนาะ อืม บักพริก พันเลยจ้ะ อืมแซ่บแซ่บ อร่อยมากจ้ะทุกคน อืม สุดยอดของความอร่อย นุชรู้สึกว่ามันสิยำยากกว่ารอบก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันหมายความว่าแก่หรือว่าอ่อนกว่า แก่กว่าหรือว่าอ่อนกว่า งงกับรสชาติ อืม อืม แซ่บ ขออภัยที่เลอะเทอะในจักหน่อยเด้อจ้าเด้อทุกคนเด้อ อืม อร่อยมาก แก ทุกคนเห็นไหม หน้าออกแดงมาเลยหน้าออกแดงมาหน้าแดงมาเลยจ้ะทุกคน อืม อืม ไม่แก่ แต่ช่วงนี้อ่อน อืม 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 เผ็ดแบบอกโหนไปหมดเลยอกโหนหน้าอกโหนคอ อกโหนไปทั้งตัวเลยจ้ะทุกคน ตัวนี้สุดยอดแซ่บแต่ว่ากะเผ็ดคัก อืม อันนี้ตัวมันบ่เผ็ดดอกจ้ะแต่ว่าไปกินกับอย่างอื่นนี่คือแบบเสริมความเผ็ดสุดยอด <laughs> ไปเลยจ้ะทุกคนอย่างนั้นนุชก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย